สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังอยู่หน้าเมืองนะครับเดี๋ยวดูบริเวณรอบๆนะครับ มาตัดที่หน้าเมือง ต้นมะขามนะครับ เรามาตัดต้นมะขามกำลัง นะครับ มะขามเป็นช่อนะครับ ดอกเพียบเลย นะครับ ดอกโอ้โหดอก ปีนี้น่าจะ ดกนะครับ ดอกเต็มเลยครับ
เต็มเลย ไม่ดอก
ครับ
ไม่เห็น ต้นนี้นะ
ฮะ
ต้นนี้นะลูกเยอะกับผู้คนอื่น
มันบอกว่าไม่เห็นดอก
มันเห็นแต่สั่งลายสั่งลาย
<laughs> โอ้ดอกเพียบเลยครับ เดี๋ยวให้ดูดอกกระชัดเลยครับ มะขาม
ตอนนี้เราเอาไปทำกับข้าวได้ไหม
ได้เพราะเราไม่ฉีดยาไง ไอ้ดอกมันนะ เก็บเนาะเก็บดิขยันเก็บก็เก็บเลย อะไร อร่อยนะ
ยอดอ่อน
เอาดิมันก็ตัดลงก็เก็บ
หางานที่ไหนได้มาปุ๊บนั่งปุ๊บสบายเลย
<laughs> ดู พูด
สบายเลยครับ
หางานที่ไหนได้
งานอยู่เมืองโบราณดู
ต้องยอมหนักก่อนนะหนักก่อน ยกบันไดให้เขาก่อนดับแรกตกลงกันไว้แบบนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่ะตกลงกัน
แบบนี้แหละตกลงแบบนี้แหละ แบบนี้
<laughs> อะไรมัน เดี๋ยวทำท่ามันบอกว่าสบายสบายทำท่า
เดี๋ยวกูจะไปยุ่งเมียมึงให้เมียมึงตีมึงตายนะ
<laughs> อะไร
เดี๋ยวก็ไปฟ้องเมียมึงทำอย่างนี้อย่างนู้นเดี๋ยวตายนะมึง มันเพิ่นจะฆ่ากูตายแล้ว
ทำไม
บอกเมียมันไอ้อะไรมันมี ไอ้เจ้าชู้
โอ้เจ้า
เดี๋ยวมีปีเก
แล้วเมียว่าไง
เดี๋ยวมันบอกเดี๋ยวไปถึงห้องกันมึงตายแน่มึงคืน
<laughs> ดีไม่ใช่ดีนะพูดไอ้อะไรฟังไทยไม่ได้ ถ้าฟังไทยได้พูดไทยได้มึง กูนี่แหละจะเป็นคนพูดอ่ะ <laughs> ตัดเร็วๆ ทำงานน่ะให้มันเหมือนกินหน่อย
ทำงานมีเงินตอนกินเลย อันนี้มึงลองไม่ไกลอยู่ไกลกันไกลไกลมันเลย
<laughs> ว่าเนี่ย ทำไม
โอ้โห
อ๋อ
เหาะเนย เขา
<laughs>
มันกูนแกตลอดเลย
เออ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ใช่ไหมกระโดยกระโดยโดยกระโดย อยากอยู่ใกล้ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ใช่ไหม อะไรนะว่าเลย
มันบอกไม่ทำงานไทยแต่ลูก
คือถ่ายมึงนี่แหละนี่มึงเข้าไปดูเลยเนี่ยมึงเข้าไปดูตัวเองเลย เนี่ยถ่ายเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ ไอ้ที่หลักฐานที่ใช้ได้เลย ทำงานไม่ทำงานก็นี่แหละถ้าไม่ทำงานก็นี่แหละ นี่แหละ อะไร มึงก็พูดไทยดิ
ดูอาจารย์ไม่ได้เลย
เออ
ตามหาอาจารย์หน่อย
นี่นะครับบริเวณหน้าเมืองนะครับใครเข้ามาที่นี่ก็ นี่นะครับซื้อบัตรซื้อตั๋วตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีแม่บ้านมากวาดทุกเช้านะครับทำความสะอาดทุกเช้า ครับ เราก็มีต้นเนื้อ เดี๋ยว ไปดูแม่บ้านเราครับดูแม่บ้านเรา ดูแม่บ้านเราครับ อะไร
แม่บ้านค่ะสวยค่ะ
โอ้นี่แม่บ้านขาวสวยจนเขาว่าน่ะ บ้าตัว เอาไว้ให้ถ่ายชัดๆเลยดิแม่บ้านขาวสวยน่ะ เออ เออ นี่ครับแม่บ้านของเราแม่บ้านอะไรนะเมื่อกี้นี่พูดใหม่ พูดใหม่นี่แม่บ้านอะไรนะ ขาวสวยนะ มีแฟนยัง นะยังไม่มีแฟนนะครับใครเห็นอยู่ในคลิปนี้ก็จองได้นะครับ ฮะ ให้เมียดูนะให้เมียดูนะแฟนอยู่นี่อยู่ตอนนี้ <laughs> ตายนะตายเลยนะ เออ
เปิดยังดักกับเราเลยนะ ที่ไปท้ายนะเด็กไทยยิ้มใส่หน้ากล้องหน่อย
ฮะ มาให้ถ่ายหน่อยด้วย
มา
เผื่อมีไอ้ FC น้ำเขาคนเดียว <laughs> เผื่อมี FC น้ำเขา
เปิดมามือตะเพียกน้องตู้สับไว้ไหมเลย
เออเขาพูดไทยได้หน่อยนะครับ เดี๋ยวถามก่อนชื่ออะไรไม่รู้
ตาเราให้เรา
ชื่ออะไรครับ
รถตกเลย
ชื่ออะไร
ชื่อดา
เห็นกันตั้งนานแล้วชื่ออะไรนะ กินดา กินดานะเออกินดานะครับใครเห็นนะครับยังไม่มีแฟนนะครับเขาบอกว่ายังไม่มีแฟนสาวสวย <laughs> แม่บ้านสวย <laughs> ยังไม่พูดนะเขาพูดเองนะเราไม่ได้พูดนะ ฮะ เออเราไม่ได้พูดนะเอาแล้วคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะ
แค่ยิ้มก็น่ารักแล้ว
ไม่ใช่คนนี้ล่ะพูดไทยเป็นเปล่า อะ ออตออตอะไรนะออตเตอร์เด
อาจจะเลย
ออตเตอร์เดพูดไทยไม่ได้นะครับพูดไทยไม่ได้คนนี้พูดไทยได้หน่อย ไม่มาอยู่เมืองไทยกี่ปีนะครับ เอาสัมผัสในคลิปได้เนี่ย
ตอนนี้ยำดีไหมอันยำมวยมาสา
มาอยู่เมืองไทยจักปีแล้ว
มายำมวย บาดที่ใจมายำสา
มาอยู่เมืองไทยจักปีแล้ว เออ มาอยู่เมืองไทยจักปีแล้ว
มาอยู่เมืองไทยได้2 เดือนแล้ว
เอาให้2 เดือนแล้วทำไมพูดไทยได้อะ โอ้ยเก่งเลย เนาะ
ตอนนั้นนอนตอนนั้นมือโชว์มือมุงตอนจะอ่าน
นี่แหละครับ ชีวิตประจำวันแม่บ้านของเขาเขาจะมากวาดหน้าเมืองนะครับ
ตอนนั้นในห้องแบะนี่ว่าอะไรเพื่อการนะทำเพื่อแบะนี่ว่า
นี่นะครับ เดี๋ยวใครเห็นก็ ใครเป็น FC ก็นี่นะครับทักทายได้นะครับ
ปีนั้นนะเราไงเราอะไรได้
โน่นโน่นดูดูโน่นให้ดูคนนั้น โน่นอะไรอย่าไปเหยียบดิเดี๋ยวหัก พุ่มนะหักนะ
มีไหมมีกระหม่อมไหม
ไม่ถึงก็ย้ายบันไดบอกลูกน้องย้ายบันไดดิ นี่ลูกน้องอ่ะบอกลูกน้องย้ายบันไดดิลูกพี่ขึ้น
ลูกน้องพูดไม่ไปเลย
ไม่ได้ไปเลย ลูกน้องเมื่อกี้นี่ออก พูดออกคลิปเลยนะบอกว่าแฟนเขาอยู่นี่นั่งอยู่นี่
พูดบอกเมียผมยังไงอ่ะ
วันนี้ เอ๊ะกระโดยวันนี้ไปเปิด YouTube ให้แฟนเขาดูนะมัน <laughs> ตายเลยนะ
ทำโอ้ไม่ ผมยังไงอ่ะเมียผมตีผม
เลอเมียผมตีผมให้บอกเมียผมยังไง เมียผมตีผม ตายแล้ว ไปทำยังไงเนี่ยให้เมียเขาตีกันเนี่ยให้ผัวเมียตีกันเนี่ย
เฮ้ยตายตาย เออ
ไม่มีอะไรครับคลิปของเราก็
ถ้ามึงไม่เลี้ยงโคเรื่องอะไรกูจะทำให้เมียมึงตีมึงทุกคืนเลย
นี่แหละครับ นั่นแหละเห็นไหม นั่นเห็นไหมเขาว่าเขาไม่เลี้ยงน้ำเขานะเขาจะทำให้เมียตี ไอ้คนเชียร์ก็เชียร์ง่ายเกินไป นอนด้วยกันทุกวันยังไม่เชื่อใจกันอีกเหรอ
เออตายตาย โอนบอลสลันโอน
ไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้เราก็อัดคลิปสนุกสนุกกัน บรรยากาศ ทุกวันละคลิปสองคลิปนะครับ นี่แหละครับ เขาบอกว่าเขายังไม่มีแฟนนะครับเนี่ยครับเดี๋ยว
ก็
ซูมให้ดูครับ นี่ซูมให้ดูเลย
นี่แหละแฟนก็ไกลๆนี่แหละ
ฮะพูดใหม่ดิแฟนไกลๆ
ซิงบองสลันซิง
เขาบอกว่าแม่บ้านขาวสวยเขาว่า
น่ารัก
ยังไม่มีแฟน
อย่าง
ไม่มีอะไรก็แค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ถ้าใครอยากติดต่อเดี๋ยวก็คอมเมนต์